สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของกลุ่มหกนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับ มาปฏิบัติการศึกษาพฤติกรรมการเดินของช้างนะครับ ว่าปกตินี้ช้างเดินเท้าหน้าหรือเท้าหลังก่อนกันนะครับ ซึ่งสถานที่ถ่ายทำในวันนี้นะครับ ก็คือไม่ไม่ไกลจากที่ไหนนะครับ ที่เขาดินของเรานี่เองนะครับ ตอนนี้เวลาเก้าโมงครึ่งนะครับ วันที่ สิบเก้า เดือนเจ็ดนะครับ สองห้าห้าสอง นะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าช้างนั้นเดินเท้าหน้าหรือเท้าหลังก่อนกันครับ ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ ตัวอย่างกรณีศึกษาช้างของเรานั้นมีทั้งหมดสอง สองเชือกด้วยกันนะครับ ซึ่งจากการสังเกตแล้วนะครับ พบว่าช้างทั้งสองเชือกเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นตัวเมียทั้งคู่นะครับ เนื่องจากไม่มีอวัยวะเพศชายครับ ครับ และตอนนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับ ผมขอตั้งให้มันเป็นพลายแก้วกับพลายงามนะครับ ไอ้เจ้าพลายแก้วนะครับกำลังสะบัดงวงกันใหญ่เลยครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ แต่มันยังไม่ยอมเดินให้เราดูอะครับ ว่ามันใช้เท้าหน้าหรือเท้าหลังเดินก่อนกันนะครับเพื่อนๆ แต่เราก็มาดูกันก่อนนะครับ ว่ามันดูสิครับ การสะบัดงวงของเขาน่ารักมากเลยครับเพื่อนๆครับ โอ้โห พลายแก้วเอ้ย เดินให้ดูหน่อยสิจ้าลูก
ได้แม่
พลายแก้วครับ พลายแก้วยังไม่ดูยังไม่เดินนะครับ เราไปดูพลายงามมันก่อนนะครับ ตอนนี้พลายงามเดินนะครับ
ตอนนี้พายงามกำลังไอ้นี่อยู่เขาถือศีลอยู่เพราะว่าเดินจงกรม
เดินแล้วครับ เดินแล้วครับ จะเห็นได้ว่าช้างนั้นเดินด้วยเท้าเท้าขวาหลังขวาก่อนนะครับ เพื่อเพื่อ ตั้งลำให้ดีนะครับ ให้ในการทรงตัวช่วยในการทรงตัวนะครับท่าน แต่เดี๋ยวเราสังเกตอีกทีนะครับพายแก้วฮัลโหล โย
ใครถ่ายเสร็จแล้วใครถ่ายส่งคลิปด้วยนะ
ไว้แม่สิคะลูก อ่าน่ารักมากเลยอ่ะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ เพื่อทดสอบว่ามันเดินเท้าขวาหรือเท้าหลังก่อนหรือเท้าหน้าก่อนนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าช้างนะครับ ไม่มีการเสแสร้งเลยนะครับ ดูสิครับ โอ้โห
มีการเสแสร้งเหรอ
แล้วสิคะลูก เห็นไหมครับ อ่าเพื่อเป็นการพิสูจน์อีกรอบหนึ่งครับให้เจ้าพายกิ่งแก้วเดินอีกรอบหนึ่งครับ สามสี่เดินลูก อ่าเห็นไหมครับอ๋อ เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วนะครับจากการที่พายกิ่งแก้วเดินนะครับพายกิ่งแก้วใช้เท้าหน้าเดินก่อนนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณที่นะครับเราได้พาเพื่อนๆไปดูการเดินช้างของการเดินของช้างมาแล้วนะครับว่าเดินเป็นยังไงบ้างทีนี้เราจะพามาพบกับผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงช้างของเราดีกว่านะครับว่า ช้างนั้นเดินเท้าหน้าหรือเท้าหลังก่อนกันนะครับ สวัสดีครับพี่ พี่ชื่ออะไรครับผม
คุณสุรามพวงสุขครับ
คุณสุรามพงศ์สุขนะครับที่ทำงานเป็นควานช้างมากี่ปีแล้วครับ
แปดปี
แปดปีแล้วนะครับ เอ่อทีนี้นะครับเรามีคำถามอยากจะถามพี่หน่อยครับว่าช้างเนี่ยนะครับเดินมีลักษณะการเดินของมันเนี่ยเดินเท้าหน้าหรือเท้าหลังก่อนกันครับ
เท้าหน้าก่อนครับ
เดินเท้าหน้าก่อนนะครับเพื่อ
เท้าหลังตาม
แล้วเท้าหลังตามเพื่อเพื่ออะไรครับเป็นการพยุงตัวเหรอครับหรือว่ายังไง
การพยุงตัวเขาก็ยืนเท้าหน้าฝั่งนี้ก่อนแล้วก็เท้าหลังฝั่งนี้เขาจะก้าวพร้อมกันแต่เขาของตาขาหน้าออกก่อน
อ๋อ ครับ เหรอครับเอ๊ะแต่แต่ตามผลวิจัยที่ผมศึกษามาบางทีเขาก็เดินเท้าหลังก่อนนี่เป็นไปได้ไหมครับ
เท้าหลังก่อนเนี่ยมันเป็นพวกอยู่ในป่าส่วนมาก
อ๋อสรุปก็คือถ้าเป็นช้างป่าเนี่ยอาจจะเป็นการเดินด้วยเท้าหลังก่อนใช่ไหมครับ ที่เป็นไปได้อยากจะสอบถามอีกว่าการเดินของช้างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผู้สอนหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ครับ
มันจะ
ช้างเขาจะเดินเอง
เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ
ครับเรียนรู้
แล้วช้างสองตัวนะครับอยากให้พี่แนะนำหน่อยครับว่าแต่ละตัวนะแต่ละเชือกเนี่ยนะครับ มีชื่อเรียกกันว่าอะไรบ้างครับ
นี่เพชรเมียครับชื่อพังกำไรทองครับ
เพศเมีย พังกำไรทอง
เอาใหม่ดิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เราจูบใหม่ดิ
อายุห้าปีนะครับ เพศเมียชื่อพังกำไรทองนะครับ
อุ้ยมันไม่ทัน จูบนานๆหน่อย
อายุห้าปีนะครับ มันจะตบหนูค่ะ แล้วเพศผู้ล่ะครับ
เพชรผู้นี้ชื่อพายกิ่งแก้วอายุแปดปีครับ
อายุแปดปีนะครับ
หมดเลย กลัวนกแต่ช้าง
เพชรผู้เร็วเร็ว
บอกว่าเดี๋ยว
แทงทะลุเลยนะเนี่ย เอาเนี่ย
ไม่มีขอขอของกิน ครับทีนี้เพื่อนๆก็คงจะทราบกันแล้วนะครับว่าสรุปก็คือว่าถ้าเป็นช้างที่อยู่ในเมืองเนี่ยนะครับ จากควานช้างได้บอกเราว่าใช้เท้าหน้าเดินก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นช้างป่าเนี่ยนะครับก็จะใช้เท้าหลังเดินก่อนนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตของช้างในเมืองกับช้างที่ป่านะครับ โอเคครับขอบคุณครับ